สวัสดีครับพบกับผมดีเจบอยสมศักดิ์ประพัฒน์นะครับในรายการล้วงลึกหลอกลวงรายการที่ดูแล้วจะไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งทุกวันอังคารนะครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านพลตำรวจตรีชัดปันธการผู้บังคับการตำรวจสท3สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ก็ขออนุญาตเรียกพี่แจ้นะฮะคุ้นเคยกันรายการล้วงลึกหลอกลวงก็เชิญมา3เทปแล้วใช่ไหมฮะแต่ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมนิดนึงตรงที่ว่า
ครับ
พี่แจ้มีบทบาทใหม่จากเดิมเนี่ยดูแลเรื่องของคดีหลอกลวงออนไลน์
ครับ
ในพื้นที่กรุงเทพ
เทพครับ
แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ
ไปรับผิดชอบในพื้นที่ของภาคอีสาน
ครับ
อีสานนี่ทางสท3นี่ครอบคลุมทั้งหมดกี่จังหวัดครับ
ครับขณะนี้ครับเมื่อก่อนตอนที่งวดที่แล้วนะครับที่บอกกับน้องบอยเนี่ยเราดูแลสท1ดูแลกรุงเทพอย่างเดียวจังหวัดเดียว
ครับ
ปัจจุบันนี้ได้ย้ายมาเป็นผู้การสท3ดูแล20จังหวัดภาคอีสาน ดังนั้นเนี่ยคดีก็จะมีความแตกต่างกัน
ครับ
นะครับหมายว่าปริมาณคดีกรุงเทพเยอะกว่า กรุงเทพยังสูงสุดทุกเรื่อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคดีออนไลน์ประเภทที่1ถึง14ออนไลน์เนี่ยยังอยู่กรุงเทพ
ครับ
นั่นคือปริมาณคนกรุงเทพเยอะปริมาณความเสียหายกรุงเทพยังติดอันดับแต่พอไปอีสานแล้วเนี่ยนะครับคดีจะน้อยกว่าหรือความซับซ้อนน้อยกว่ากรุงเทพ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่า20จังหวัดภาคอีสานเราดูแลทั้งหมดแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับจะเรียนท่านผู้ชมว่าคดีออนไลน์อยู่ในอากาศงั้นการเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยเราก็ประสานกันหมดไม่ว่าตำรวจนครบาลภูธรสอบสวนกลางหรือตำรวจไซเบอร์ทั้ง5สทยังไงคดีออนไลน์ก็ต้องเชื่อมโยง
แต่ว่าประเด็นที่จะคุยวันนี้เนี่ยเรื่องของการปิดด่านชายแดน
ครับ
ภาคสท3เนี่ยคือดูอีสานตั้งแต่เหนือจรดใต้
ครับ
เฉพาะอีสานใต้ที่ตรงข้ามกับกัมพูชาหลังปิดด่านเป็นไงเรื่องของสถานการณ์
ใช่ครับ
call center พี่แจ้
ของภาคทางส่วนใหญ่จะหนักไปทางสระแก้วแต่ว่าของเราทางสท3ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ที่มีแนวชายแดนติดเนี่ยก็เป็นการเฝ้าระวังเพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอาจจะมีโอกาสทะลักนะครับเกี่ยวกับที่มีการปิดแนวชายแดนทางเพื่อนบ้านฝั่งนู้นเนี่ยก็มีโอกาสมาทางนี้พอเรามีการกำชับทางฝั่งนู้นเป็นเรื่องปกติเขาจะมีการขยายฐานหรือมีการกระจายฐานของคอลเซ็นเตอร์ได้
ครับ เราเห็นข่าวเนี่ยพี่แจ้ข่าวปรากฏตามออนไลน์ปรากฏตามสื่อหลักมันมีคนไทยกลุ่มหนึ่งที่หนีตายกลับมาบางคนอ้างว่าถูกหลอกไปบางคนบอกว่าอยู่ไม่ได้เพราะว่าโดนทำร้ายร่างกายแต่ผมเชื่อว่าจริงๆมีบางส่วนที่สมัครใจไปแต่มันมีอะไรที่ทำให้พวกเขาไปต่อไม่ได้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ถูกต้อง อย่างนี้ครับอย่าลืมครับคอลเซ็นเตอร์พูดภาษาอะไรหลอกไทยภาษาไทยและเดี๋ยวนี้เริ่มมี
ครับ
AI นะ ถึงแม้จะพูดเป็นอีกภาษาหนึ่งก็ปรับไปอีกภาษาหนึ่งได้คือระบบ AI มันปรับทั้งหน้าตานะครับปรับทั้งเสียงต่างๆงั้นก็การทำงานของตำรวจไซเบอร์ก็ต้องปรับตาม AI ปรับตามเทคโนโลยีไม่ใช่ทำแบบเดิมๆมันปรับเปลี่ยนทุกวันงั้นจะเห็นได้ว่า เอาละคุณจะสมัครใจไปคุณจะโดนบังคับไปค้ามนุษย์ไปเสร็จแล้วพม.และตำรวจก็มาตรวจสอบอีกทีว่าที่คนไทยไปทางนู้นนะฮะไปสแกนหน้าฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ไปทำข้อมูลฝั่งนู้นบอกว่าจะเป็นแม่บ้านแต่กลายเป็นคอลเซ็นเตอร์
ครับ เออ
เราก็ต้องมีการคัดส่วนออกมาว่านั่นคือค้ามนุษย์ไหมนะครับนั่นคือไปสมัครใจหรือโดนบังคับก็มีการชัดเจนขึ้นแล้วก็มีการตรวจสอบเมื่อกลับมาแต่จะสังเกตครับถ้าเรามาดูคดีที่เกิดขึ้นในห่วงที่ผ่านมานะครับ 10 กรกฎาคม
ครับ
66 เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยได้มีการสืบเกี่ยวกับพวก hybrid scam romance scam ต่างๆนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบเกี่ยวกับที่มีการเข้มงวดนะครับก็เรียกมีความเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องการปิดด่านจะเห็นได้ว่านะครับคดีคอลเซ็นเตอร์คดีค้ามนุษย์ลดลงทันที
โอ้โหตั้งแต่บล็อกชายแดนปุ๊บ
31.45% ก็บล็อกชายแดนเอาแค่3วัน
ครับครับ
นะครับแค่ 3วันเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีมาตรการเข้มขึ้นมาในระหว่างที่ปิดชายแดนงั้นจะสังเกตได้ว่าพอปิดแล้วเนี่ยนะครับทุนเทาเนี่ยพังไปประมาณ 32.32%
ทุนเทาหมายความว่ารายได้ที่หายไปจากการหลอก
รายได้ก็หายไปจากของเขาเนี่ย
คนไทย
ลดลงไปนะครับนี่จะวิเคราะห์มาเป็นสถิติเลยนะครับจะเห็นได้ว่า6
โอ้
มิถุนายน 68 มีคดีเกิดขึ้น 1,310 คดีต่อมา 7 มิถุนายน 68 คดีเกิดขึ้น 1,515 คดีแต่เมื่อเข้า 8 มิถุนายน 68 ซึ่งเป็นวันบังคับใช้ความเข้มงวด
ครับ
ผ่านแดน
อา
ส่งผลทำให้คดีสแกมเมอร์และค้ามนุษย์เนี่ยลดลง 898 คดีนับปีตัวเลขชัดเจนนะครับเขามีสถิติชัดเจนงั้นพอมีการปิดด่านเอาละ เราอย่าคิดว่าการปิดด่านหรือคดีจะลงมันไม่ได้พอแค่นั้นตำรวจไซเบอร์และตำรวจทุกส่วนตามในชายแดนก็ต้องเข้มงวด
ครับ
มันลดลงเดี๋ยวแนววิธีการของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็จะปรับเปลี่ยนครับ
อา
งั้นเราไม่ใช่โอ้ดีใจคดีลดลงไม่ใช่หรือเกี่ยวกับปิดด่านและคดีลดลงก็ไม่ใช่
คือมันไม่ยอมตายง่ายๆอยู่แล้ว
ไม่ใช่ได้ครับมันก็จะขยายฐานไปเรื่อยปรับไปเรื่อยเพราะมันอยู่อากาศ
อา
จะอยู่ตรงไหนก็ได้โอเคอาจจะ ล้มเสานะครับอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีการเข้มงวดการเข้าออกมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วย
พี่แจ้แสดงว่ามาตรการระเบิดสะพานโจรก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะตัดสัญญาณตัดอินเทอร์เน็ต ได้ผลระดับหนึ่งแต่ปิดด่านเนี่ยเห็นผลทันตา
โอ้ผมว่าได้ มาเร็วขึ้นแต่อย่างเขาเรียกว่ายาแรง
เร็วทันที ยาแรง อืม
การระเบิดสะพานโจรนะครับการดูการ KYC
อา
การสแกนใบหน้าเนี่ยคือทุกมาตรการของตำรวจกสทช.ปปง.และนโยบายรัฐบาลที่ลงมาถึงดีเทลเนี่ยมันเข้มงวดขึ้นแต่พอไม่กี่วันกราฟขึ้นอีก
อา ถามพี่แจ้นิดหนึ่งแล้วคนไทยที่กลับมาเนี่ยกลับมาตามช่องทางธรรมชาติเจ้าที่ทหารเรารวบตัวได้บ้างตำรวจหรือฝ่ายปกครองจับตัวได้บ้างมีการไปสอบสวนคนกลุ่มนี้ไหมว่าเขาเนี่ยข้ามไปก่อนปิดด่านถูกไหม
ใช่
ไปทำหน้าที่อะไรแล้วพอมันปิดด่านปุ๊บเนี่ย มันเกิดระส่ำระสายใน call center ฝั่งเพื่อนบ้านยังไงบ้าง
อ๋อต้องมีแน่นอนนะมีแน่นอนครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบความเคลื่อนไหวของกระบวนการเนี่ยมีปกติคือช่องทางธรรมชาติแม้จะมีการปิดด่านแล้วนะครับแต่คอลเซ็นเตอร์ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยฮะก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังและอุปกรณ์ไปเรื่อยนะครับรวมทั้งข้อมูลในการหนีกลับของคนไทยที่โดนบังคับแต่ถ้าจะเห็นข่าวบางคนก็กลับมาเพราะโดนบังคับ
อืม อืม ครับ
แอบหนีมาทั้งทางธรรมชาติหรือว่าจะโดนสมัครใจก็แล้วแต่แต่อยู่ไม่ได้เนี่ยงั้นตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
ข้อมูลที่ได้จากคนไทยจะเป็นการโดนบังคับหรือเปล่า
ครับ
สมัครใจหรือเปล่าหรือบอกสมัครใจแต่กลับมาบอกโดนบังคับ
อืม
หรือเปล่าอันนี้เราได้ข้อมูลมาแล้วก็มาประมวลทั้งหมดเราจึงได้ข้อมูลเนี่ยเก็บไว้ในข้อมูลของตำรวจไซเบอร์
โอ้
เยอะครับตรงนี้เรามีข้อมูลทั้งหมด
เราเชื่อได้แค่ไหนคำให้การเหล่านี้พี่แจ้ว่าส่วนใหญ่คือบอกว่าโดนบังคับไปทั้งนั้น
ถูกต้อง
เพื่อเลี่ยงคดีเพราะโดนจับแล้วไง แต่ว่าเราจะต้องพิสูจน์ยังไงว่าคนคนเนี้ยในกรในขอเนี่ยพอกลับมาแล้วอ้างว่าโดนทำร้ายโดนหลอกไปเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่สมัครใจไป
ถูกต้องและอย่าลืมครับบางทีนะครับมันมีบัญชีอยู่ในประเทศไทยแต่พอบัญชีม้าตายก็เสร็จแล้วก็จะกลับมา
คือหมดหน้าที่
หมดหน้าที่แล้วไง
ไม่มีประโยชน์
คุณ KYC ไม่ได้แล้ว
อืม
หมดประโยชน์แล้วก็กลับมาจะหนีกลับมาหรือกลับมาเองก็ตามก็เรียกหมดประโยชน์กลับมาคือคุณต้องโดนจับนะเพราะผิดตามพรกอาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยคุณผิดอยู่แล้ว
อืม ครับ
งั้น3 ปีนะครับโทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน3 ปี
แสดงว่าทุกรายที่จะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
ต้อง เข้ากระบวน
ต้องโดนดำเนินคดีตามพรกทั้งสิ้น
เพราะเป็นบัญชีม้าอยู่แล้วไงฮะ
อ่า
บัญชีม้าดีอาจจะถึงขั้นเป็นผู้ร่วมขบวนการด้วย
อ๋อ คือพื้นฐานคือมีกรณีเปิดบัญชีม้าแต่จะไปทำหน้าที่อื่นเช่นโทรเป็นสายหนึ่งสายสองอันนั้นโทษที่ต้องพิสูจน์เพิ่ม
เปิดอยู่แล้วครับ หนักขึ้นเพราะกลายเป็นผู้ร่วมขบวนการ
อืม อ่า
ไม่ใช่แค่บัญชีม้า
ครับครับ
ท่าน ผู้ฟังรายการนะครับบัญชีม้าเมื่อก่อนคือได้แค่นะครับธนาคารบัญชีธนาคารปัจจุบันเนี่ยจากธนาคารไปแล้วบริษัทมา
อืม
บัญชีม้าธนาคารกลายเป็นบริษัทม้านิติบุคคลและเดี๋ยวนี้เร็วครับมันกลายเป็นม้ารายวันแล้วครับ
ทีนี้ไปคริปโต อ๋อ
มันไม่ใช่ม้ารายเดือนมันเป็นม้ารายวัน
ครับครับ
นะครับแล้วก็เป็นม้าวันเดียวจบเลยโอนเงินซื้อคริปโตจากวันนี้ไปคริปโตทำให้เกิดการติดตามเส้นการเงินยากไหม
ยาก
ก็จากบุคคล
ต้องยอมรับ ครับ
ไปนิติจากบุคคล ไปออกคริปโต
อืม
งั้นการทำงานในการไล่เส้นเงินเนี่ยมันจึงยากขึ้น
อ่ะ
เรียนประชาชนให้ฟังนะครับว่าทำไมตำรวจทำคดีช้าหรือเปล่า
ครับ
ทำไมเงินระงับได้หรือไม่มันต้องประสาน10 ทิศและการระงับบัญชี HR03
ครับ
การปิดบัญชีต่างๆมันมีขั้นตอน
มันต้องใช้เวลาต่อกัน
และเราทำฝ่ายเดียวไม่ได้
ตบมือครั้งเดียวไม่ดังพี่แจ้เรื่องนี้เข้าใจถ้าแต่อีกฝั่งจะตบมือด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
ไม่มีครับ ใช่ครับ นี่แหละครับปัญหาหลักคือว่า
งั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่พี่แจ้เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนิดนึงว่าพอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องสู้หนีตายในฝั่งเพื่อนบ้าน ไปฝั่ง ทิศเหนือตะวันออกไปคือทาง เวียดนาม
ถูกต้อง
แต่อีกฝั่งหนึ่งพี่แจ้บอกว่าพยายามจะเข้ามาในไทยเพื่อตั้งฐานที่ผ่านมาแค่โทรมาหลอกถูกไหม
ใช่
แต่ตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์จากเพื่อนบ้านจะเข้ามาใช้ไทยเป็นฐานอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับพี่แจ้ต่อครับ
ครับ
กลับมาช่วง2ของรายการล้วงลึกหลอกลวงนะครับช่วยแล้วทิ้งท้ายไว้ว่าตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์พยายามหนีตายจากเพื่อนบ้านในกัมพูชา หนีไปที่อื่น ก็แล้วไปแต่นี่จะหนีกลับมาใช้ไทยเป็นฐานในการกระทำความผิดอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับไปนับหนึ่งใหม่เหมือนเมื่อ10 ปีก่อน
ครับ
มันมีสิ่งบอกเหตุอะไรพี่แจ้ที่มันชี้ว่าคอลเซ็นเตอร์จะกลับมา อยู่ที่ไทยอย่างถาวรแล้วนะ
อย่างนี้ครับยังไงก็คอลเซ็นเตอร์ไม่กล้ากลับมาได้อย่างเต็มที่หรอกครับเอางั้นแล้วกันเพราะว่าฮะถ้าตำรวจไทยยังเข้มแข็งอย่างนี้ทุกส่วนจับมือกันแบบนี้นะครับ
ครับ คือแผ่วไม่ได้อ่ะ
คือแผ่วไม่ได้
ครับ
คืออาชญากรรมออนไลน์เนี่ยแผ่วเป็นนาทีไม่ได้ นะครับอาจจะแผ่วเป็นแค่เป็นรายวันรายเดือนได้แต่ออนไลน์เนี่ยเรียกว่าตำรวจแผ่วเป็นนาทีไม่ได้เลย
อืม
เพราะอะไรฮะพอเราไปเข้มงวดกับเพื่อนบ้าน
ครับ
พอเข้มงวดกับเพื่อนบ้านคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมก็เริ่มย้ายฐานผลิตมาเพื่อนบ้านอื่นและก็ฐานที่ในประเทศของเรานะครับแล้วก็มีทั้งจะเห็นได้ว่ามีการจับกุมนะครับชาวต่างชาติมาตั้งฐานอยู่ในประเทศไทยซึ่งทางสอบสวนกลางนะครับแล้วก็ทางตำรวจภูธรนครบาลก็มีการจับงั้นแสดงเห็นได้ว่าพอเราเข้มงวดระหว่างประเทศกลับเข้ามาแต่
จะกลับเข้ามา แต่สงสัยแบบนี้สิพี่แจ้ถ้าคอลเซ็นเตอร์จะกลับมาประเทศไทยจริงพวกบรรดากลุ่มที่เป็นจีนเทา นายทุนเบื้องหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะมีหมายจับหรือเราหมายหัวอยู่ถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยระดับไหนที่จะกลับมาระดับปฏิบัติการหรือระดับบอส
อ๋อ จะเป็นปฏิบัติการหรือบอสคุณกลับมาคุณเจอตำรวจไทยแน่ไม่มีทางหรอกครับนะครับ
มีพื้นที่เป้าหมายไหมว่าเอ๊ะน่าจะมาอยู่แถวไหนสมมุติยกตัวอย่างนนทบุรีมันใกล้กรุงเทพหรือว่าใจกลางกรุงเทพเลยเหมือนเหยียบปลายจมูกเจ้าที่อาจจะไม่สงสัยเหมือนเส้นผมบางภูเขาแบบนั้นไหมฮะ
เอาอย่างนี้ที่เราเคยไปจับมาแล้วจับซิมบ็อกแล้วจับเบอร์โทรศัพท์ได้หลายแสนเบอร์เนี่ยห้วยขวาง
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานครนะครับแต่ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไซเบอร์เขาจับมือกันแต่เข้าใจมันก็ไปอยู่ตามคอนโดการจะเช็ค
ครับ
IP
อ๋อ
นะครับการจะเช็คแหล่งที่อยู่มันก็ไม่ใช่ง่าย
พี่แจ้แบบนี้แสดงว่าการปิดด่านชายแดนเนี่ยมันจะต้องตายจริงๆแล้วนะมันถึงดิ้นรนกลับมา
ถูกต้อง
คือที่ที่อันตรายที่สุดคอลเซ็นเตอร์บอกว่าน่าจะปลอดภัยก็คือย้ายกลับเข้ามาในนี้ วิธีการหลอกเหมือนเดิมไหมผมยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้เนี่ยการส่งข้อความแนบลิงก์หายไประยะหนึ่งแล้วแต่ผมได้แล้วเมื่อเช้า
ดี
<laughs> บอกว่ามีบริษัทขนส่งเอกชนบริษัทหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
อืม
บริษัทเดิมๆที่เคยเป็นข่าวในอดีตนี่แหละบอกว่าพัสดุส่งไม่ได้กรุณากดลิงก์เข้าไปตรวจสอบ
อืม อืม อืม
กลับมานะฮะอันนี้ให้พี่แจ้เป็นข้อมูลเลย
อืม
อันนี้เกี่ยวไหมกับการที่ call center จะย้ายกลับมาอยู่ประเทศไทยอีกแล้วรอบหนึ่ง
ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้ที่ว่าตอนนี้ทางกสทช.นะครับเขาก็งวดเต็มที่กับเครือข่ายโทรศัพท์ต้องบอกว่าถ้าเครือข่ายโทรศัพท์ยังแข็งแรงแบบนี้
ครับ
กสช.เขาเข้มเต็มที่ตำรวจอัดเต็มที่ผมว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับไม่มีทางนะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดทุกส่วนเนี่ยจับไม้จับมือกันเนี่ยไม่มีทาง
ครับ
ตอนนี้ทุกคนเนี่ยทุกหน่วยงานราชการต้องทำงานเพื่อประชาชน
อืม
คุณต้องงวดเต็มที่มันไม่ใช่คดีลักวิ่งชิงปล้น มันเป็นคดีเกี่ยวกับต้องทำงานเป็นนาที
ครับ
ไม่มีเสาร์อาทิตย์ หยุดไม่ได้ลักทรัพย์เราดูแผนประทุษกรรมตามได้นะครับวิ่งราวทรัพย์ฆ่ากันตายตามได้
อืม ครับ
แต่คดีออนไลน์มันต้องใช้เทคนิคในการตาม
มันเป็นไปได้ไหมเพราะว่าคนไทยข้ามแดนไม่ได้การที่จะใช้คนไทยโทรมาหลอกคนไทยหรือว่าไป KYC ในฝั่งเพื่อนบ้านมันทำไม่ได้มันก็เลยจำเป็นต้องมาอยู่ในไทยนี่แหละเพื่อให้คนไทยที่เขาเรียกว่าไทยเทา
ไม่เท่า
ไป KYC กับ call center ไปทำหน้าที่โทรมาสาย1สาย2หลอกคนไทยเป็นไปได้ไหมพี่แจ้
ผมว่าในความคิดส่วนตัวนะ
ครับ
ผมว่ายาก
อืม
ในความคิดนะครับถ้าเรายังยึดถือมาตรฐานแบบนี้
ยังเข้มงวดอืม
คดีออนไลน์ถ้าจะเห็นในกราฟเนี่ยฮะ
ครับครับ
มันก็ผมว่าลดลงในระดับหนึ่งนะถ้าท่านมาดูกราฟเนี่ยครับในเดือนเมษาพฤษภามีนาเมษาเนี่ยลดลงแต่พอพฤษภามันเริ่มขึ้น
อืม ครับ อืม ก็เขาบอกมาคืนชีพไง
นี่ฮะ
พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ขณะนี้เราเสียหายไปแล้วนะครับใน3
ครับ
ปี 3 เดือนเนี่ยครับ3 ปี 3 เดือนเราเสียหายไปแล้วนะครับคดีออนไลน์ที่ประชาชนเสียหายไปแล้ว 921,681 เคสไอดี ถามว่าเสียหายไปเงินเท่าไหร่ 91,000 กว่าล้านบาทใน3 ปี 3 เดือน
โอ้โห
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรามีความเสียหายประมาณวันละ100 กว่าล้าน
ครับ
ปัจจุบันเหลือ77 ล้านก็ลดลงนะแต่ถามว่า77
อืม
ล้านเยอะไหมครับ
เยอะ
ต่อวันนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย
ทำอะไรได้อะพี่แจ้
ถ้าเราไม่ช่วยในการผมว่าต้องเน้นเชิงป้องกัน
อืม
เน้นเชิงในสื่ออย่างน้องบอยเนี่ยต้องช่วยกันแล้วครับทำยังไงให้ประชาชนมีเกราะคุ้มกันตัวเองเอ๊ะบ่อยๆ
พี่แจ้ถามหน่อยพอไปเป็นผู้การสอท3เนี่ยไปดูพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่เหนือจรดใต้โดยเฉพาะอีสานใต้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัมพูชา จากข้อมูลเนี่ยคนในพื้นที่อีสานไหมที่ข้ามไปเป็น KYC ข้ามไปเป็นสาย1สาย2สาย3ก็แล้วแต่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาใช่คนในพื้นที่
ผมว่ามาทุกประเทศ ที่ฟังแล้วก็มีข้อมูลดิบมาเนี่ยครับ 3-4 ประเทศ
ไม่แต่ว่าเวลาเรารับสายเนี่ยสำเนียงเขาก็ไม่ได้นะ
คืออย่างเงี้ยคนไทยที่ขายชาติแล้วกัน
โอ้โหแรงกว่าไทยเทาอีกนะ
นะครับอย่าบอกว่าภาคไหนไม่อยากจะระบุภาคไหนแต่คนไทยที่ขายชาติแล้วมาหลอกคนไทยเองเนี่ย
ครับ อืม
เอาให้หนัก คุณไปหลอกคนไทยแล้วพูดภาษาไทยนะครับตอนนี้เดี๋ยวต่อไปถ้าคนไทยเริ่มตระหนักมากขึ้นรักไทยมากขึ้นรักเทศมากขึ้นไม่ไปฝั่งนู้นมันก็ใช้ AI
อืม
ซึ่งต่อไปคนไทยก็จะรู้ว่า AI เสียง AI เนี่ยมันเป็นยังไงมันจะไม่เหมือนที่เราพูดแบบปกติ
ครับ
คำมัน AI มันเหมือนเรียบเรียงมันฟังแล้วต่อไปท่านจะรู้เองอะ
อืม
หรือไอ้กองร้อยปอยเปตเนี่ยหลอกเป็นตำรวจ
ที่ สทหนึ่งเพิ่งจับไปเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไม่จบไม่สิ้นกองร้อยปอยเปตเนี่ย
งั้น ต่อไปเราก็จะรู้ว่าไอ้ ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ตำรวจปลอมนะครับงั้นก็เราจะรู้ไปเรื่อยๆโดยนะฮะโดยคดีที่เกิดขึ้นโดยที่เราให้ความรู้และสื่อที่ออกมาเนี่ยท่านจะรู้ว่าอันนั้นคือนะครับเป็น
ครับ
AI
อืม
อันนั้นคือตำรวจปลอมอันนั้นคืออยู่ฝั่งนู้น
ครับครับ อืม
เดี๋ยวจะรู้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ส่วนใหญ่ผู้เสียหาย เกิดขึ้นมากในกรุงเทพ
ใช่ใช่
เนื่องจากเป็นผู้ที่มีรายได้หรือว่ามีเงินเก็บเป็นข้าราชการที่อยู่ในวัยเกษียณและมีเงินอยู่ในบัญชีเยอะนี่คือเป้าหมายสำคัญแต่พอไปอยู่อีสานไปสัมผัสในพื้นที่
ใช่ใช่
คนที่โดนหลอกส่วนใหญ่เป็นไงเป็นชาวบ้านในชุมชน
จังหวัด ครับ
หรือว่า
ต่างกันต่างกันต่างกรุงเทพเยอะ
ต่างกันแล้วความเสียหายต่อหัวต่อคนเนี่ยเยอะไหมฮะ
ต่างกันครับ
ก็เยอะก็ต่าง
ต่างกันครับจังหวัดที่เป็นไฮไลท์ของทางอีสานซึ่งผมได้เข้าไปพบท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ทั้ง 20 จังหวัดแล้วนะครับจังหวัดที่เป็นไฮไลท์ก็จะมีขอนแก่นอุดรโคราช
อืม
นะแต่คดีที่เกิดขึ้นมิได้มีความเสียหายสูงเหมือนกรุงเทพนะครับมิได้มีความเชื่อมโยงและเป็นเคสดีเหมือนกรุงเทพแต่ยังไงก็ยังมีความเสียหายเกี่ยวกับการซื้อของไม่ได้ของซื้อของไม่ตรงปก
ครับ อืม
จะมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์
โอ้แต่ฟังดูนะจังหวัดที่เอ่ยมาเนี่ยคุณผู้ชมหัวเมืองทั้งสิ้น
ก็ไฮไลท์ หัวเมือง
ขอนแก่นโคราช
ใช่ครับ
ทั้งนั้นเลยนะเป็นกลุ่มประชาชนอย่างน้อยมีรายได้
ใช่
มากกว่าหลายๆจังหวัดในพื้นที่อีสาน
ครับจะสังเกตได้ว่าทางภาคอีสานที่คดีที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ไม่ใช่คดีเกี่ยวกับหลอกลงทุนเกี่ยวกับเรื่องคริปโต
อ่า
หรือลงทุนทางผ่านระบบคอมพิวเตอร์แต่เป็นการซื้อของไม่ได้ของแล้วก็หลอกลงทุนในการทำงาน
ได้เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้กันต่อทำไมทางอีสานยังมีเหยื่อที่เป็นกลุ่มของการซื้อของไม่ตรงปกเยอะ กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการล้วงลึกหลอกลวงนะครับยังอยู่กับผมดีเจบอยแล้วก็พี่แจ้นะฮะ พี่แจ้สุดท้าย คนภาคอีสานสท3ไปดูแลเห็นเพิ่งเปิดที่ทำการใหม่ที่ขอนแก่น
ครับ ครับ
โหดูดีนะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไงเป็นให้ประชาชนมาแจ้งความหรือเราก็ยังลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลเก็บ พยานหลักฐานต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้
ครับ หลังจากที่ทางสส3ได้เปิดทำการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมานี่นะครับเราจะต้องประสานงานร่วมกับตำรวจภูธรภาค3และภาค 4คดีไหนที่เชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ อืม
คดีไหนที่เกี่ยวกับต้องใช้เทคนิคในการร่วมไม้ร่วมมือกับทางตำรวจภูธรภาค3ภาค4เนี่ยเราลงไปทันทีคดีไหนที่มีความเสียหายสูงและมันเข้าตามคำสั่ง182ของทางตร.ทางไซเบอร์เป็นคนทำ
แต่ประเด็นจะมีปัญหานิดนึงยังเกี่ยงกันเหมือนเดิมไหม ชาวบ้านเขาบอกว่าตำรวจพื้นที่ไม่รับบอกให้ไปสอทปัญหานี้ยังอยู่ไหมในพื้นที่อีสาน
ไม่มีแล้วครับตำรวจเขาชัดเจนนะครับและมีแอดมินของทุกโรงพัก
ครับ อ๋อ
คอยดูแลว่าอันนี้คือคดีของโรงพักอันนี้คือคดีของทางไซเบอร์เขาจะทราบแล้วก็จะมีส่งข้อมูลโดยแอดมินแต่ละที่เนี่ยดำเนินการ
ครับ อืม
งั้นตรงนี้ไม่น่าห่วงในการระงับบัญชีของมิจฉาชีพก็อาจจะต้องส่งมาที่ตท.ของตำรวจไซเบอร์
ครับ
คดีที่มีความเสียหายขณะนี้หรือเกี่ยวกับเข้าตามคำสั่งของตล.ก็ส่งมาไซเบอร์
อืม
แต่คดีไหนซื้อของไม่ตรงปกแบบไม่เป็นขบวนการหรือไม่ได้มีความเสียหายอยู่ในระดับที่ต้องเข้าตามระบบของคำสั่งตล.ก็ว่าตามระบบตอนนี้ส่วนใหญ่โดยปกติเนี่ยเรียบร้อยและตำรวจภูธรนะครับ
อืม ครับ
ภาค3ภาค4ก็มีฝีมือในการที่จะไล่เส้นเงินในการที่จะประสานกับ
อ๋อ
Binance Bitkub TikTok หรือ เฟซบุ๊ก เขาเริ่ม เรียกว่ามีความชำนิชำนาญมีการฝึกอบรมเขามีความเก่งในการไล่เงินมีความเก่งในการประสานงานและก็การไล่คนร้ายได้ดีมากนั่นต้องชมเลยว่าตำรวจภูธรไม่ธรรมดาเหมือนกันเขามีความรู้บางทีบางอย่างไม่ต้องครับเดี๋ยวดำเนินการเอง
ครับ อืม ก็ ก็อยากให้มันหมดไปเพราะว่านอกจากทำทีวีเวลาบอยจัดรายการวิทยุคุณผู้ฟังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะส่ง SMS บอกว่าเวลาถูกหลอกแล้วไปแจ้งความบางทีตำรวจท้องที่บอกว่าให้ไปตำรวจไซเบอร์
อ๋อไม่มีครับเป็น
เวลาไปไซเบอร์ไซเบอร์บอกให้ไปเอา case ID จากท้องที่มาเขาทำตัวไม่ถูกผ่านมาถึงยุคพศนี้แล้วเนี่ยหลายปีเนี่ย ตรงนี้จะแก้ยังไงพี่แจ้ฝากด้วยนะ
ครับ1441
ครับ
เป็นเบอร์ด่วนนะครับ1จะไม่ใช่ครับ1441อันนี้เป็นเบอร์ด่วน24ชั่วโมง
ครับ
ที่ว่าร้อยคู่สายระงับไม่ทันหรือรับสายไม่ทันผมว่าขั้นตอนตอนนี้
อืม
AOC เขาปรับได้ดีมากแล้วครับครับ
ก็ดีมากขึ้นใช่ไหม
เชื่อครับท่านโต
อาจจะมีส่วนน้อยที่บอยเล่าเนี่ยอาจจะเป็นส่วนน้อยของตอนนี้ไปแล้ว
ครับแต่ว่าแรกๆอาจจะมีแต่ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี smooth แล้วก็ประสานกันได้อย่างดีครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยผู้เสียหายอย่างที่พี่แจ้บอกเมื่อสักครู่แล้วเงินจะได้คืนไหมที่ฉันถูกหลอกไปมีโครงการนี่อะไรนะ
นี่ครับโครงการของทาง
ปิดบัญชีล่าม้าคว้าเงินคืนเขาเรียกว่าอะไร
นี่ครับ
Money Cashback
Money Cashback งั้น คุยกันจังเลยนะครับว่ามีการจับนะครับคนร้ายมากมายตังอยู่ไหนครับ
แล้วเงินอยู่ไหน อยากได้แค่นี้แหละผู้เสียหาย
สองทางที่ได้เงินได้ถ้า transaction ตรงนะครับแล้วก็ไม่ปนเปื้อนนะครับจะแล้วเงินยังอยู่ในท่อเพราะผู้เสียหายท่านแจ้งเร็ว เงินอยู่ในท่อไม่ปนเปื้อน
ล็อกเงินไว้ทัน
transaction ตรงมีโอกาสได้เงินคืนจากโครงการ Money Cashback ใน3ปี3เดือนเนี่ย 9,800 กว่าล้าน
อันนี้คือล็อกเงินเอาไว้ได้
9,800 ล้านเนี่ยเราระงับเงินแช่แข็งอยู่ที่ธนาคารเมื่อคดีถึงที่สุดท่านได้เงินคืนตรงนี้นะ แต่ต้องรอคดีถึงที่สุดและไม่มีปนเปื้อน 9,000 ล้านยังแช่แข็งอยู่ที่ธนาคารครับ
แล้วที่พรกฉบับที่2บอกว่าพยายามจะคืนเงินให้ไวเพื่อ ขออภัยในที่พี่แจ้บอกว่า 9,000 กว่าล้านเนี่ย
ใช่ครับ
บางที เสียชีวิตแล้วยังไม่ได้เงินคืนหรือว่าได้เงินคืนมา เจ้าทรัพย์ก็ตายไปแล้วอะตรงนี้ทำไงอะพี่แจ้
ก็อันนั้นก็ต้องว่าในห่วงนั้นอีกทีหนึ่งแต่อย่างน้อยๆเราระงับเงินทัน 9,000 กว่า
ก็อาจต้องมีเวลานิดนึงนะในการที่จะเฉลี่ยคืนหรือมาพิสูจน์ตัวตนแล้วคืนกันไป
ล้านบาท ครับ ก็จริงๆครับก็จริงๆอยากจะฝากประชาชนไว้ ยังไงผมอยากให้เน้นในเรื่องการป้องกันตัวเองเอ๊ะบ่อยๆ
ครับครับ
3คำเหมือนเดิมไม่เชื่อ ไม่รีบไม่โอนเชื่อเถอะครับเราต้องป้องกันด้วยตัวของเราก่อนครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ก่อนจบรายการอยากให้พี่แจ้ฝากช่องทางขออภัยช่องทางโซเชียลของตัวเองนิดนึงเพราะว่ามีคนไปติดตามหลายแสนคน เพราะว่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องของกลโกงเรื่องของการที่พี่แจ้ไปจับกุมแล้วก็มีอะไรมาเป็นทริคเนี่ยในการป้องกันตัวเองมีช่องทางไหนบ้างพี่แจ้
ก็มีครับของตำรวจไซเบอร์นะครับไปเปิดเพจของตำรวจไซเบอร์ได้นะครับ ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ thaipoliceonline.go.th นะครับแล้วก็ของเพจของตำรวจไซเบอร์หรือถ้าจะติดตามทางนะครับ TikTok ของผู้การแจ้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการคำเตือนของเคสต่างๆให้ทราบขึ้นด้วยอย่างรัดกุมฟังนิดเดียวรู้เลยครับผม
นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่แจ้นะครับ
ครับ
เราลาคุณผู้ชมพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ